โอเค วันนี้ เราจะมา เล่นกับคนจีนกัน มาดูซิว่ากูจะโดนตบหรือว่ากูจะตบเขา แป๊บนึงนะครับ นี่ขอโชว์ทีมก่อน นี่ โคตรเหนียว โคตรของโคตรเนี่ย เออกูยังไม่ได้ดู stat เลยนี่หว่า อ๋อ เออว่ะ ลืมไป อัพตัวไหนดีวะ ถ้าคุณ อยากถ้าคลิปหน้า คุณอยากให้ผมอัพตัวไหน พิมพ์ในคอมเมนต์นะครับ พิมพ์หมายเลขมานะ แล้วก็บอกว่ากดไลค์ใครกดและใคร ในและใครเม้นต์ไหนกดไลค์มากสุด คนนั้นผมก็จะลอง เสี่ยงโดนนะครับ คนที่หนึ่งคนนี้นะครับ คนที่สองนี่ นี่ยากอยู่สีแดง ต้องขึ้นเป็นส้ม อันนี้เม็ดม่วงก็ยากอยู่เหมือนกัน อันนี้คนที่สี่นะครับ อันนี้หมายเลข 4อันนี้ลืมบอกไปอุ๊ยอันนี้หมายเลข 3อันนี้หมายเลข 2นะครับ อันนี้ โอเคกูงงนิดหน่อยนะครับคืออันนี้หมายเลข5 6 7 8แล้วก็นี่นะครับ9แล้วนี่10 11อันนี้11คนที่11นะครับ แล้วก็ตัวสำรองนะครับบูโน่นะครับนี่บูโน่บูโน่ บูโน่12นะครับ นี่13ส่วนนี้14เลย คอมเมนต์ด้วยนะ ไม่คอมเมนต์ใครไม่คอมเมนต์เท่ากับหำเด็ก ไปเลย โชว์เสร็จแล้ว เดี๋ยว ผมจะเล่น แมตช์นี้แล้วกัน YD ไป ดูสิผมจะโดนเดะผมจะแดกเขาหรือเขาจะแดกผม อันนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมเล่นกากใช่ผมเล่นกากแม้แต่ ผมจะ OBR เยอะก็เถอะ แต่ผมเล่นเก่ง ไม่ได้เล่นกากครับ โปรดฟังให้ถูกด้วยนะครับว่าผมเล่นกาก แต่ถ้าเป็นปรับจอก็น่าจะดีอยู่ อุ้ยมีตัวเก่งด้วยว่ะกองหน้า โอ๊ย ไม่เลยปัดจอไม่ระยะนี้อุ้ยเข้าสูง นี่ สูง มันตามง่ายอยู่แล้วเราทำให้มันตามยากขึ้น ดูการยิงเพิ่มอุ้ย จะได้เหรอวะ ปึ๊บ อื้อหือ แม่ ยิงแรงจริง โอ้โห สกัด โบะ ตอนนี้ท่าที่ผมใช้ เล่นนี่มันโคตรเลย โคตรยาก ผมเริ่มยิงมาแล้วนะครับ อู้ สวย โอ้โห ล้ำหน้า เสียดาย ไม่สวยเลยไม่ยิงเลยตอนนี้ มง โอ้โห ผมเล่นแบบปกติของผมแล้วกันนะ แต่ไม่รู้จะทำได้เปล่า เอาปกติผม เออ นี่ไงทำได้ เกิดผมไม่กันเนี่ย ไม่เห็น บึ๊บ โอ้โห เบี้ยว มาตัวคนเนี่ย อือหือ ต้องตีห่างก่อน ไม่อีก 3 แต้มมันก็จะชนะผมแล้ว What the ตัว อุ้ย อย่างน้อยก็ชนะด้วย แต่เล่นต่อ เล่นต่อ เด็กๆ โอ้ หมุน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  อ่ะ ชนะ อย่างน้อยผมได้นี่ เอาใจช่วยผม อันนี้เลยครับ เอาใจช่วยในการกดไลค์ กดติดตาม ให้ผมชนะ แล้วผมคิดว่าผมโดนตบแน่ๆ นอน ผมโดนตบแน่ โดนแน่ๆ ชิบหายแล้วกู ต้องเปิดโหมดเอาจริง โอเค ผมเปิดโหมดเอาจริงเรียบร้อยแล้ว เออ ว่าทำไมไม่เป็น มีใจวะ 147 โอ้โห นี่ เจอทีม ในที่เดียวกันด้วย เอ๊ะ มันดอนอะไรมากปะวะ อยากไปตรงนี้นะ ดอนอะไรมา ไม่น่าพูดเลย ปิ้ว โอ้โห แม่งเลยเขาหนัก เขาหนักเหรอ ดู ดู เป็นไงล่ะ ดูไว้ นี่ โอ้โห โคตรแม่นนะครับ ปุ๊บ นี่ จริงๆ ดอนอะไรมากนี่มัน วิ่ง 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 โอ้โห ตัดมา ยิงไปเลย ผมลองกดดีกว่า กดปุ่ม ชึบ หลบ โอ้โห หายตัวเร็ว โอ้ยลัน โอ้ยลัน สหายเก่า นี่ สหายเก่าไม่ทรยศกูเลย ปิ้ว โอ้โห 5-0 ไม่ใช่ 5-3 ครับ กลมกลม คุณแพ้กลมกลม แพ้อีกแล้ว โอ้ <sighs> ตอนนี้ผมขอจบคลิปก่อนนะครับ ถ้าตาเนี้ยนะ ถ้าคุณไม่ชอบก็ปิดคลิปไป เข้าใจไหม กูเชื่อว่าไม่มีใครชอบกูหรอก จุ๊บ โอ้โห เห็นหน้าไอ้เธอนี่มันก็ได้ เอ้า โอ้ จริงๆ ทำไม ไม่ยิงมันนี่แหละ อื้อหือ หนักปัง ปิ้ว มันทำได้ไง สวยงาม โอ้ ถึงกับลมไก่ตาแต๊กเลยนะครับ ปิ้ว ยิงได้ เจ๋งมากเลย ว่าตรงนี้ว่าจำได้ ที่มันเคยพากูตกชั้นดูสั้น อะไร แล้วผมจะชนะเมสซี่นะครับ ว้าว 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 เข้าได้ไงวะ อุ๊ย เมื่อกี้แหละที่เข้าอะ อุ๊ย ยิงแล้วมันเอาแล้ว มันเอาแล้ว นี่ โอ้โห จบคลิป